วันนี้ผมจะมารีวิวการต่อไฟ LED นะครับ ของ Yamaha Jupiter นะครับ ต่อง่ายๆเลยครับ อันดับแรกเราต้องเปลี่ยนหลอดไฟก่อนนะครับ นี่ครับ จากไฟเดิมเป็นไฟ LED นะครับ เราก็ต้องรื้อไฟหน้าออกก่อนนะครับ แล้วก็มาทำการเปลี่ยนใส่ได้เลยครับ มันมีตัวแถมของจากหลอดไฟที่ซื้อมาด้วยนะ เราก็เปลี่ยนใส่ เราต้องมารื้อไฟ แต่นี่เราจะต่อแบบไฟตรงแบตเตอรี่นะฮะ ขออภัยนะครับ โอ้ มันมืดนิดนึง เราของ Yamaha Jupiter นะ ผมจะต่อแบบเข้ากับไฟตรงโดยไฟเบรกนะครับ เราจะตัดที่ไฟสีฟ้านะครับ สวิตช์ไฟสูงไฟต่ำ มันจะมีไฟสีเขียว สีเหลือง แล้วก็สีน้ำเงิน ของ Yamaha Jupiter จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ เป็นไฟกาว เราก็ทำการตัดแล้วก็ต่อมาเข้ากับไฟเบรก โดยไฟเบรกเราจะต่อเข้ากับเส้นสีแดงนะครับ พอเราต่อเส้นนี้ปุ๊บ เราก็ค่อยมาเก็บสายไฟ แล้วก็ต่อเข้ากับตัวหลอดไฟที่ซื้อมามันจะมีแบบ3ขาเสียบพอดีเลยครับ พอเราเปิดกุญแจปั๊บ ไฟก็จะติดนะครับ โดยไม่ต้องสตาร์ท แล้วไฟก็จะเสถียรนะครับ แถมอยู่ในการรับประกันของร้านที่ซื้อมานะครับ ง่ายๆครับ ไว้ฝากเป็นความรู้นะครับ นี่ไฟเดิมนะครับ ไฟเดิมจะเป็นแบบนี้นะครับ ของ Yamaha Jupiter ใส่กันได้ครับ ครับผม